คนดีๆไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล คนจะดีคนจะเลววัดกันที่
ไม่ว่าจะยากดีมีจนสูงต่ำยศศักดิ์แค่ไหนใครอยู่เหนือได้หรือเกิดแก่เจ็บตายเรามาอย่างไรก็กลับไปอย่างนั้นตัวเปล่าๆเอาอะไรไปไม่ได้แน่ใจไหมเงินทองล้นฟ้าจะได้ใช้หมดทุกสตางค์แล้วปลายทางของการไม่รู้จักพอสิ้นสุดที่ตรงไหน หรือสิ้นสุดที่เตียงนอนนับวันตายแต่คนที่เราตามหาเขาแตกต่างจากพวกไม่รู้จักพอเกรดชั่วสุดหลงโลกปล้นชาติขายแผ่นดินกับการอุทิศตนเปิดคลินิกเวชกรรมสุรัตน์ตรวจรักษาผู้คนที่ยากไร้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนที่นี่เองคือจุดเริ่มต้นความดีที่คนดีของเราทำมาตลอดกว่าหนึ่งปีและเขาคือสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์แห่งชาวกรุงเทพมหานคร โอ้ขอโทษครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ นี่คุณอาสุรัตน์เวชชาญศิลป์หรือเปล่าโอ้โหดีใจจริงๆเลยผมมาจากรายการ
ใช่
76 จังหวัดตามหาคนดีครับเป็นรายการที่เขาจะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของคนทำความดีที่เสียสละเพื่อสังคมพอดีว่าทราบเรื่องว่าคุณพี่สุรัตน์เนี่ยเปิดคลินิกเวชกรรมสุรัตน์ครับและก็ช่วยเหลือผู้คนในสังคมวันนี้เห็นเตรียมข้าวของมาแสดงว่าวันนี้เนี่ยจะมาช่วยงานที่คลินิกหรือเปล่าครับ
ครับถ้าผมมีเวลาว่างผมก็จะมาช่วยงานคลินิก
ครับ โอ้วันนี้โชคดีจังเลย
เพราะบางวันนี่คนไข้เยอะ
เดี๋ยวนำผมไปดูหน่อยนะครับไปเลยครับครับผมเชิญครับ
ครับเชิญครับเชิญ
โอ้โหเป็นทางยาวๆเอ้าแล้วคลินิกอยู่ที่ไหนล่ะครับพี่สุรัตน์
เอ่ออยู่ชั้นบนครับชั้นลอย
โอ้ข้างทางนี่มีป้ายอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นป้ายคำกรซึ่งเวลาที่ผมไป
ครับ
ไปไหว้พระที่วัดไปทำบุญก็จะเอาคำสิ่งต่างๆที่ดีๆมาติดไว้เป็นการสอนคน
อืม อืม อ่า โอ้โห ทีนี้ผมอยากรู้จริงๆเลยครับเนี่ยพี่สุรัตน์เนี่ยเกิดที่ไหนแล้วก็เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เอ่อก็เป็นคนกรุงเทพนะครับแต่ว่าแต่ก่อนเราอยู่ที่บางรักตอนนี้ก็ย้ายจากบางรักมาอยู่ที่บางลำพู
ครับผม อ๋อ พี่ผู้ป่วยมานั่น
อ้าวเป็นยังไง
โอ
หาย้ดียัง
เขาเพิ่งมาหาหมอวันนี้ไม่สบาย
รอ รอให้หายไวๆแล้วกันนี่รอ
ร้อนยัง
รอได้รอเลย
อ่าเอาเอาเอานะโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ แหมดีจังเลยนะครับที่ตลอดรายทางเนี่ยนะครับมีสิ่งดีๆให้ผู้ที่มาทำการรักษาเนี่ยได้อ่านและก็ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตนะครับทีนี้ผมอยากรู้จริงๆเลยครับว่าพี่สุรัตน์เนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรในช่วงวัยเด็กครับ
เอ่อวัยเด็กนะครับช่วงที่เรียนเนี่ยคือจริงๆเรามีร้านค้าเล็กๆแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บางรักแล้วก็ค้าขายพวกรองเท้ากระเป๋าแต่เราเช่าก็อยู่
อืม อืม อ๋ออ๋อครับ
มีพี่น้องอยู่หกคนก็
ครับ
ก็ดีครับก็อยู่กันแบบมีความสุขนะครับตาม
อ๋อ
ที่พอมีพอใช้
ครับวันนี้ผมมาแล้วผมจะขออาสาเป็นผู้ช่วยทำความดีด้วยนะครับพี่สุรัตน์มีอะไรก็ให้ช่วยก็ว่ากันไปเลยเต็มที่นะครับวันนี้นะครับโอ้โหถึงสักทีนะครับคลินิกเวชกรรมสุรัตน์โอ้โหผมเสียงดังหรือเปล่า
เชิญครับ ครับเชิญครับ อ้าวสวัสดี
คนไข้มาเต็มเลยครับครับสวัสดีครับโอ้น่ารักกันจังเลย
วันนี้เป็นอะไรวันนี้
พาลูกสาวมาหาหมอค่ะ
อ๋อ
เป็นไงล่ะลูกหนูน้อย
มีไข้
หนูเป็นแล้วเขาก็เลย
เหรอ
อื
อ๋อเป็นตัวร้อนไหม
ม อืม
อ๋อนิดน้อยนิด
โอ
เดี๋ยวให้คุณหมอตรวจ
้ ครับครับ
นะเป็นยังไงนี่ไปโดนอะไรมาเนี่ย
หมากัด
มากัดทำไมแผลเยอะแยะเนี่ย
สองตัวนะโดนลุม
คุณตะวันเรืองทองดีครับของใครเอ่ยอ๋อครับพี่เห็นทางพี่พยาบาลมีคำสั่งยามาจากนายแพทย์นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเคสอะไรครับเนี่ยผมไม่ได้ดูด้วย
หมากัด
เคสหมากัดอ่าเห็นเขาบอกว่ามียาแก้อักเสบแล้วก็แก้ระงับปวดด้วยนะครับโทษครับพี่สุรัตน์พี่เข้ามาบ่อยไหมครับที่นี่
สึกจะมาสองสามครั้งแล้ว
มาสองสามครั้ง
ครับ
แล้วรู้ได้ยังไงว่าที่นี่เขามีเปิดรักษา
อยู่ใน
ครับ
ชุมชนมัสยิดเนี่ยจ้ะ
อืม
พี่เขาเคยเอา บัตรไปแจกข้าวสารฟรี
โอ้อย่างนั้นหรืออ๋อเหรอนอกจากเปิดคลินิกแล้วยังทำเกี่ยวเรื่องไปช่วยชุมชนด้วย แหมช่างดีจังจริงเลยนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับครับผม
อย่าลืมมาล้างแผลทุกวันนะ
โอ้ครับโอ้โหเจอคนไข้ผู้ป่วยสารพัดเลยเป็นครับเหนื่อยไหมครับพี่พี่สุรัตน์วันนี้
ก็ ก็วันนี้มาดูบัญชีครับว่าคนไข้กี่ราย
อืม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 
นะครับก็
ครับ
ก็มันก็วันนี้ก็คนเยอะเหมือนกันครับวันพฤหัสเมื่อวานเป็นวันหยุด
ได้ได้ อืม
แล้วคุณหมอมายัง
ครับผม โอ้ก็เมื่อกี้เอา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 ได้เลยครับเดี๋ยวไปจัดยากันอีกใช่ไหมครับไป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 เลยครับผมพี่สุรัตน์ผมสงสัยนะ
ถ้าว่างมาช่วยผมจัดยา นะไปช่วยผมจัดยาหน่อย ครับครับนะ ครับ ครับ
การที่พี่สุรัตน์เนี่ยมาทำแบบนี้ได้เนี่ยนะฮะจบมาทางด้านไหนครับ
อ๋อผมก็จบที่อัสสัมชัญบางรักนะครับแล้วก็จบม
อืมครับผม
หก หลังจากนั้นก็เอ็นเข้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อ๋อ
อ่าเรียนเกี่ยวเรื่องบริหารมาครับ
ครับผมตอนปีหนึ่งเนี่ย
ครับ
เห็นบอกว่าหัดทำธุรกิจอยากทราบว่าพี่สุรัตน์ทำอะไรครับตอนนั้น
จ้างโรงงานผลิต
ครับ
นะครับแล้วเราก็เอาไปขายตามห้างสรรพสินค้า
สินค้าอะไรครับพี่สุรัตน์
สินค้าพวกเป๋าเข็มขัดลูกหนังนะครับหลายๆอย่าง
อ๋อครับผม
ครับ
แล้วธุรกิจตอนนั้นเป็นยังไงครับ
เออใหม่ๆก็ดีนะครับแต่ตอนหลังนี้ก็ต้องเลิกครับเพราะว่า
ครับผม อ้าว
ร้านค้าร้านค้ามีปัญหาบ้างแล้วก็เซลล์พนักงานของเราก็โกง
อืม ผมจะออกไปดูว่ามีผู้ป่วยที่เข้ามายังไงแล้วผมจะรับมาส่งที่เวชระเบียนนะครับเดี๋ยวผมมาช่วยต่อครับ
ครับ ครับ ครับ
พอลูกเป็นไข้ปุ๊บโอ้โหไม่เป็นอันกินอันนอนเลย
มาชั่งชั่งน้ำหนักก่อน มาเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาหาคุณหมอ
เมื่อมีไข้ถ้าทานไปแล้วสี่ถึงหกชั่วโมงไข้ยังไม่ดีขึ้นก็อีกเม็ดหนึ่งนะครับ
ถ้าไม่หายนี่ก็กลับมาอีกทีมาหาคุณหมอหรือถ้ายาหมดอะไรก็มาหาอ้าว หายเร็วๆนะมันถ้าไม่หายก็มาหาใหม่
ดูรายชื่อวันนี้เนี่ยห้าสิบกว่าคนแล้วนะครับโอ้โหยัง มีผู้มาใช้บริการอยู่ต่อเนื่องนะครับ คุณพัชชาจินายนครับเดี๋ยวเชิญพบคุณหมอเลยครับไปเลยครับผม พี่สุรัตน์กำลังจัดยาอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับสต็อกยา
ผมคุยด้วยนะอยากรู้จริงๆเลยครับว่าชีวิตของพี่สุรัตน์เนี่ยผ่านการทำงานอะไรมาบ้างครับตอนนั้น
ช่วงที่เราผมทำกิจการนะครับก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ก็ขายพวกสินค้าแล้วก็เราก็ทำ
ครับผม อืม
เป็นช่วงที่ว่าขายปลีกธุรกิจที่บางลำพู
อืมอืม
ขายปลีกก็จะมีลูกค้ามากนะครับ
ครับผม
พอขายไปขายมากิจการเราเริ่มดี
อ๋อครับผม
เริ่มดีก็มีจะมีคนต่างชาติมามาอุดหนุนนะครับพอลูกค้าเริ่มมากเราก็มีการส่งออก
ครับ อืม
ผมก็บินไปต่างประเทศ
ครับ
ไป take order ลูกค้าบ้างจะมาบูมที่สุดก็ช่วงตอนปี
อืมครับ
สี่สาม สี่สี่
อ๋อครับ
ช่วงนี้ลูกค้าบูมมากเลยมาสั่งสินค้าทีก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์
อืมครับ อืมครับผม
แต่พอหลังๆปีสักปีสี่ห้าสี่หกเนี่ย
ครับ
ก็จะมีสินค้าจากเมืองจีนนะครับแล้วก็จากเวียดนามตี
ครับ ครับ
งานสินค้าเราจะหายไปประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเยอะมากเลย
ครับก็ถือว่าเสียหายมากแต่เนื่องจากว่าเราได้เบียนเข็มมีอาชีพอื่นคือเราจะมีตึกมีอพาร์ตเมนต์ให้เขาเช่า
ครับ ครับ อ๋อนะครับอืม
นะครับเพื่อมาทดแทนตรงนั้นนะครับ
อืมอ่ะครับ
มาหาหมอครับ
อ๋อวันนี้เป็นอะไรไม่สบาย
รู้สึกปวดหัวครับ
รู้สึกจะมีประวัติแล้วนะเคยมาหลายครั้งแล้ว
นั่งรอก่อนนะคุณน้องนะอ่าครับนั่งรอสักครู่หนึ่งโอเคผมดูแล้วก็ยังมีผู้ป่วยทยอยมาเรื่อยๆเดี๋ยวพี่จัดยาไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปจัดคิวผู้ป่วยให้แล้วเดี๋ยวว่างผมจะมาคุยกับพี่สุรัตน์ใหม่เดี๋ยวเจอกันครับ
คนจะงามงามที่ใจใช่ที่หน้าตาใครทำดีเชิญ
คุณพัชชาจินายศนีจำได้นั่งนี่วันนี้ทางคำสั่งแพทย์นะมีมานะครับก็มียาคลายกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ยาแก้ปวดนะครับหลังอาหารทันทีเลยนะครับตามเวลาขึ้นวัดเลยนะน้องนะใช่ รู้สึกจะห้าสิบอ่ะโอเคลงได้ละนะเดี๋ยวน้ำหนักห้าสิบแล้วเดี๋ยวไปวัดส่วนสูงกันไปไปครับ อ่าสูงเท่าไหร่ครับพี่
ความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ
ร้อยสี่สิบเก้านะครับ
วันนี้เป็นอะไรวันนี้
พอดีว่าจะเอาไปสมัครงานนะคะ
เรียบร้อย อ๋อเอานี้ไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ถือไปเลยไปครับด้านนู้นเลยเนี่ยโอ้โหวันนี้สิ่งที่ทางพี่สุรัตน์ทำก็สามารถที่ว่ามาช่วยเหลือเป็นผู้ช่วยของพยาบาลคุณหมอได้ตั้งหลายอย่างแต่ที่ผมขอถามหน่อยสิมันมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับที่ทำให้ทางพี่สุรัตน์เนี่ยหันมาทำความดีด้วยการเปิดคลินิกเวชกรรมสุรัตน์นะครับให้บริการผู้ป่วยเขาอย่างเช่นนี้ในปัจจุบันครับ
คือเป็นความตั้งใจนะครับตั้งใจทำเพื่อแม่
อืม อืม
ก็แม่ของทุกๆคนของลูกๆทุกคนนะครับ
คลินิกเวชกรรมสุรัตน์เนี่ยนะครับ เปิดบริการตรวจรักษากับผู้ป่วยเนี่ยมีโรคอะไรบ้างยังไงครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นโรคทั่วไปนะครับแต่เราก็รักษาทุกๆโรคที่เราสามารถที่จะรักษาได้นะครับ
อืม อืม โอ้ดีจังเลย โอเค ดูเวลาตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเลิกแล้ว เดี๋ยวพี่สุรัตน์ไปนั่งพักก่อนนะ เดี๋ยวจะเหนื่อย เดี๋ยวผมจะไปช่วยด้านนู้นนะครับ จะไปดูว่ามีผู้ป่วยยังเหลืออีกสักกี่คน นั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะครับ ครับผม
แม่ผมป่วยหนัก นอนอยู่โรงพยาบาล เราเป็นลูก เราก็ภาวนาอยากให้แม่หาย บอกกับแม่ว่า